ยกให้ลูกเบิ่งดูบางอย่างนี่คือทรงพกดีอยู่ บัดนี้ได้พกบ่วันนี้อู้ไปอีไทยไง
ยายให้พองยายจักสองถ้วยละมัน ยายให้พองยายจักสองถ้วยนี่ละ ก็ย่านลื่นดอกถือเลขไว้แห้งก็ละติ
มันมีแต่แบบเพียตัว
ปะเพียใหญ่บ่
แม่น
อ๋อบาดนี้อ๋อบาดนี้ได้พกเด้อเนี่ย
ยายเห็นมันว่าเบิ่งแล้ว มันว่ามา
บ่มา
นั่นนะ
ทายตอน
เอา
ได้แบบเพียใหญ่มาได้เป็นเศร้า
ตักเอาครับ ปลาสะดุ้งน้อยเฮานี่บ่ครับ
แม่นอันนี้ละนี่ละน้อยๆนี่ละ ไม่ได้
อยู่แต่เป็นอยู่ทางลุ่มหุ่นมันบ่ครับ
แม่นลง ขึ้นมันกะบ่อัน
ออกมันถึกสะดุ้งจักบาทด้วยเนี่ย
เมื่อปีก็ไปบอกสองเส้น ของลง
มันก็พ่อย่อเล่นอยู่นี่นะ
บ่เป็นแต่ให้เมื่อได้ติ มันบ่อยากให้เมื่อแล้วมันมาถึกให้อยู่นี่
เมื่อวัง
ถึกบาทละ5-6ตัวก็เป็นแต่อยู่ยกได้เบิดมือแล้วซ้ำนี่
ฝนตกวังหมด อากาศนี่
นั่นแหละครับพอได้เก็บอยู่ดอกซ้ำนี่ก็ได้ต้องลงไปเล็กเดี๋ยวสะดุ้งขาดมุนเบิดเลยนี่
มันก็ถืออยู่ ปวดปวดมันเต้นมากเลย
ดังนึงเหรอเด้ ว่าอันแต่บอกมันมานะคะคนสองด่าน ด่านนี้ดังหักจะหัก ด่านนี้หักแล้วจังบ่เปลี่ยนเลย มันก็บ่ไหลแห้งที่ ตอนแล้วเดือนไม่ได้หนังส่ง แล้วเป็นมาไม่ของฝากคนในบ้าน
สองเส้นหากับสองเส้น
โอ้มีลง2เส้นหาเบิดตัวในทางเนี่ย
มันนั่น สะดุ้งสองปานอันน่ะอันบ่มันไปของมันบ่
เอา ของ <laughs> ของนี้ถือป่าอยู่คือเก่า
บ่ออกดิ
<laughs> ป่าแล่นมาเรื่อยๆอยู่นะครับ
อันงาไผ่
บ่ต้องตั้งโดนเนาะ
งาไผ่มันนั่น เด้น่ะซุ่มนั้นตีเข้ามา ย้อนลงไปทางจานก็ไปถึงมัน มันก็ของเอาไปไง น้ำมันแห้งมันก็พังเข้ามา
เอาบาดนี้เอาโอ้ได้พก
ยกเอายกเอามันจะคำแล้วบอกว่าปลาที่ความพก ลูกเสร็จ พอจนเศร้ายกเด้อป่าท่วมเดือกว่าเมื่อ
ยกดูดูติ
ยกดูได้ดูเด้อ